ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Resident Evil Video Review เดี๋ยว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 ช่องเรามันกลายเป็นช่องรีวิวเกมไปแล้วเหรอวะ เออว่ะ ลืมไปว่าเราเป็น channel เล่นเกม งั้นก็ตัดเลยละกัน โอ้ยนะโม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 โอ้ยอย่าทำคอยอย่าทำคอย โอ้ยมันจะพูดมากแท้ ลูกพี่ครับ จับมาถูกคนปะครับ จับมาถูกแล้ว บักนีและสาวไฟเอ็ม เราจะฆ่ามันกันเฮ้อณป่า ประเทศไทย โอ้โห โอ้ นายมาทำอะไรที่นี่ล่ะน้องชายฮะ มันทำอะไร มึงว่ามันมาทำอะไรวะ ไม่รู้สิ ผมก็แค่มาเดินเล่นแถวนี้ฮะฟูโอ้ยทำไมวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันพูดอะไรแปลกๆอะเอ๊ะอันก็ไม่รู้เหมือนกันมันพูดอะไร ฉันมานี่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนี่ย พี่ชื่อสิงห์หรือเปล่าครับพี่ โอ้โห ไม่น่าตอบเลย แต่ว่านะ ฉันบอกให้นะว่าป่าที่นี่มันอันตรายนะ เสือสมิงเยอะมากเลยนะ ใช่ไหมไอ้น้อง โอ้มึงก็ไม่ตอบกูเลย แม่งขับอย่างเดียวเลยฮะ เอาละน้อง จอดให้พี่ก่อนพี่ปวดฉี่ แต่พี่ครับ ปั๊มอยู่ใกล้ๆนี่นะครับปตท โอ้โห มึงพูดซะ มึงไม่ต้องพูดก็ได้นะ มึงเงียบเหมือนเดิมแหละดีแล้ว โอ้ยเดี๋ยวพี่ไปฉี่กันนะน้อง เดี๋ยวพี่มา ได้เลยครับพี่ กูไม่ได้บอกมึง กูบอกน้องมัน ไอ้น้องหน้าหล่ออะเดี๋ยวพี่เข้าฉี่ก่อน โอ้ยแก่แล้ว คนแก่หูรู้ไม่ดีไอ้น้อง เดี๋ยวพี่มานะ พี่เข้าห้องน้ำก่อน ฝากดูด้วย แต่พี่ครับฝากซื้อบะหมี่ด้วยฮะ โอ้ยห่ากินแต่บะหมี่ เฮ้ย เอ๊ะ พี่ชอบกินเปล่า บุหรี่เหรอ ไม่ใช่ อันนี้คือบุหรี่ตาแมว บุหรี่ปลอม โอ้โห แม่ง ดูดเอาแอคเฉย โอ้ย โอ้โห แม่ง โอ้ย ปวดฉี่เว้ย แก่แล้ว โอ้ย กลับบ้านไปแล้วจะไปกินเอ็มร้อยกินเบียร์ เมียบ่นอีก โอ้ยท้อจริงๆเลย เฮ้ย ใครนะ ฮะ ใคร โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันสาวสวยหรือเปล่าวะ หรือเสือสมิงวะเนี่ย โอ้ย กูรีบไปดีกว่า โอ้ย โอ้โห แถวนี้มันอะไรเนี่ยฮะ โอ้ย สมัยนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วเนี่ย โอ้ย <coughs> โอ้ย แม่ง พี่เขาไปไหนวะ เอ้ามันก็พูดปกติได้นี่ เฮ้ย โอ้โห แต่กูว่านะ เอ้ย ลุงก็หายไปนานแล้ววะ ไม่ใช่ว่าไปเจอต้นไทรขูดหวยหาหวยแล้วมั้ง ไปดูหน่อยสิ โอ้ย กูอีกแล้วเหรอ เออ แต่กูเป็นแขกนะ เออ ฝากด้วย เอ้ย บะหมี่ที่ฝากอ่ะฝากซื้อรสต้มโค้งนะ กูเบื่อต้มยำกุ้งแล้วลุงมั่งซื้อแต่ต้มยำกุ้งได้เลยครับสุดหล่อ โอ้โหป่าลก ป่าลกแต่ไม่ลกเท่าใจคน โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหลุงแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเอ้า เฮ้ยใครเนี่ยขอโทษนะครับที่บุกรุกนะครับเนี่ย โอ้ ขอโทษนะครับที่บุกรุกอ่ะคือโอ้โหไม่ตอบด้วยยิงยิงอีกแล้วเจอแต่คนยิงยิง คือ คุณพอจะเห็นลุงคนหนึ่งที่มาซื้อของไหมครับ เขามาซื้อบะหมี่อ่ะแล้วเขาก็มาฉี่ด้วย ผมว่ามันไม่เข้าใจป่ะวะเนี่ย เอ้ย เอ๊ะอะไรเนี่ย โอ๊ยโอ้โหลุง แม่งมานอนที่นี่นี่เองสงสัยง่วง เฮ้ยเฮ้ยเจ้า ใจเย็นลุง ลุงเป็นไรทำไมต้องโจมตีผมอะ ไรได้คิก ตาย หยุดอย่าขยับ โอ้โหแต่ดูจากทรงแล้ว หัวขาดขนาดไอหัวงอขนาดนี้แม่งไม่น่าขยับละ โอ้ my มืดตึบเลยอะลุงมันอยู่ไหนเนี่ยลุง เฮ้ยนั่นไงลุง ใช่ลุงไหมเนี่ย โอ้โหถังเบียร์ถังเหล้าเต็มไปหมดโอ้โหที่แท้เมาหลับอยู่ตรงนี้นี่เองผมบอกอยู่แล้วลุงกินเยอะเดี๋ยวแฮงเฮ้ยโหเมียโทรมาฮัลโหลครับ โอ้มันอยู่ไหนไอ้แก่นั่นมันอยู่ไหนโอ้แต่ผมว่าตอนนี้ลุงเขาเมาอะครับ โอ้จัดการมันเลยนะอุ้ยวางสายก่อนแล้ว ผมไม่เกี่ยวนะลุงผมขอโทษนะลุง ตายหาแล้วเมียลุงมาตาม เอ้ยโอ้โหอะไรครับน่ะ เอ้ยตำรวจนะ โอ้ เฮ้ยเผาโอ้ย shit Holy shit โอ้นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ my โอ้ my เลยนะเออโหเราน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะถ้าเกิดว่าเราไปคุยกับเขาดีๆเนี่ย น่าจะคุยไม่รู้เรื่องแล้วไปละเจอกัน ขโมย นี่ไงนะเปิดก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยแล้วก็เปิดอีกดิ Lady kick headshot กระโดดข้ามหน้าต่างครับผมตายแล้วหลบแบบนี้ต่อเฮ้ยอ๋อมี cutscene เหรอนี่ไงลุงอย่าลุงลุงลุงนี่ไงปิดประตูล็อกประตูแขกเรียบร้อยสวยฮะ ดูหน้าต่างแป๊บอันนี้ทำอะไรอ่ะ อุ้ย Chainsaw เอ้ยเดนจิ จาก Chainsaw Man you gotta be kidding me นี่นายกำลังล้อฉันเล่นอยู่หรือเปล่าอ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วเราทำไมต้องพากแบบ FiveM วะ ผมว่าเราปิดประตูกันดีกว่า โอ้ยแม่งฉันนี่โชคดีจริงๆเลย น่าจะไปชดนะครับดูทรงเฮ้ยไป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 เฮ้ยจะ shotgun แต่เรามี shotgun อยู่แล้วอะดิ shotgun ที่เราใช้เป็น shotgun ควงนะครับที่ได้จาก DLC ของเรานั่นเองเฮ้ยแน่แน่แน่ลุงนี่ไง headshot แล้วได้ kick นี่ไงคาบุโตะอุ้ย ป้าโอเคไหมป้า ดูอย่างส่งป้าเขาน่าจะโอเคนะผมว่าหรือเปล่าแกโอเคเปล่าวะ แน่ๆพี่วันนี้นี่ไง นี่ไง นี่ไงก็มาดิบุกบุกเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่ ยิ่งขวัญอ่อนอยู่ เฮ้ยกระสุน กระสุนหมดเฮ้ยอ๋อกด F ผมกดก็แม่งเมื่อกี้ไปกด spacebar ไงติดเกมอื่นนะผม มาดิพี่ headshot รู้จักซอง PB เปล่า M188 เยอะเฮ้ยโอ้โหปลาขวานมาตอนไหนวะเนี่ย flashbang เอ็น flashbang โอ้เสียง flashbang Rider Kick นี่โดน Rider Kick หลบหน่อยป้า เอ้ยนี่ไงละป้าหนึ่งทีก็ Rider Kick ตายเลยโอ้ยนี่ละป้า Rider Kick เฮ้ยป้าไหลบันไดแล้ว โอ้ยโอ้โหฆ่าไม่ได้ครับเฮ้ยแหมลุงจะไปแทง ลุงก็ใจเย็นดิป้า Rider Kick โดน เฮ้ยเดี๋ยวไข่ไก่ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงใจเย็นพี่ชาย Rider Kick โอ้ยแม่งมาลุง แล้วก็ขอสักทีนะลุงอุ้ยลุงดิ้นลุงดิ้นเราต้องแทงก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวลุงกลายร่างเดี๋ยวลุง เดี๋ยวไอ้ร่างเอ้ยโห นี่ไง โดนไปดิเฮ้ยอ้าวเหมือนเข้า cutscene นะครับ เอ้ยใช่ใช่ใช่ผมจำได้ว่าภาคเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี่แหละนี่แหละ โอ้ยเรายิงกระสุนก็หมดอะ โอ้ มันเป็นอะไรเขาพูดอะไรน่าจะเป็นภาษาสเปนนะครับผมฟังไม่รู้เรื่อง พูดตรงๆเลยไม่มีซับด้วย เป่ง อ้าว ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ โอ้ยโหเหยียบโคลนเหยียบโคลนเข้าบ้านไม่ดีนะครับอย่าลืมล้างเท้าก่อนเข้าบ้านกันด้วยนะครับทุกคน บ้านสกปรกนะ
Where's everyone going? Bingo?
เอ้ยรูดของเยอะกล่องนะเสีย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 ภาษาจีนแปลว่าขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ภาษาจีนวันละคำ โอ้ save เกมโหแม่งมี save สักที แหมลุงมา แทงเทคดาวฮึแทงคอ รู้จักฝาขายเปล่า ป้านี่ป้าไล่คิก ป้า วัววัวเฮ้ยวัวเอ้ยไอ้วัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยกวนจัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยลีออน
กวนตีนขมับแม่ง
ไปกันเลยดีกว่าเอ้ยโอ้โห โอ้พี่ชาย God damn it โอ้พระเจ้าเฮ้ยเฮ้ยอีเฮ้ยช่วยคือโรบดิจิตอล ไอ้ลุงนี่แม่งยิงยิงครับยิงไงยิงไงยิงด้วยปืน DLC ไงปืนแพงแล้วก็ไอ้นี่คิกโดนล้มกับพื้นมีแทง แม่ทำเสียงนี่ลุง Rider Kick นี่โดน headshot headshot นี่ไง Rider Kick พูดแต่ Rider Kick นี่ นักเตะแข้งทอง Rider Kick headshot ลุงโดนสักหน่อย ฟาดหางจระเข้ฟาดหางจระเข้ทุยไม่ใช่มันต้องฟาดหางจระเข้หรือเปล่า นี่ไงซ้ำศพไปหนึ่งที เอ๊ะไอ้เจ้ากล่องแม่งดับแต่เงินวะผมว่าเงินมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะผมว่าสำหรับผมเลย อะไรเอ้ยอะไรอ่ะ แหม อะไรครับเนี่ย นี่คิดว่าซ่อนแล้วจะไม่เห็นเหรอแม่ผมก็เห็นสังเกตแวบๆแล้วนะก็นึกว่ามันจะ ไม่มีนะตอนแรกนึกว่าเป็นพื้นเฉยๆครับแหม่โชคดีมีไม้เหลืองบอกครับไม้ไอ้นี่ไว้ไปเราลงไปดูกันเลยดีกว่า Here we go เจอถุงอะไรด้วยถุงดิ้นเหรอวะเปิดตัวมอนใหม่เหรอเนี่ย เอ้ยโอ้โหคนโดนจับตัวอยู่ ฮะอะไรวะเนี่ย ฮะโอ้โหโนเกียโอ้โหซัมซุงฮีโร่รุ่นนี้เขาหากันให้ควักเฮ้ยมันหล่นมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยเอ้าไม่ได้วะเอามันได้แปลงนี้เหรอ เออโหยเดินเดินจนเหนื่อยอะประสาทใจโพด เอ๊ะ
Ashley.
พิซซ่ามาส่งครับ
Ashley Graham, are you in here?
มีใครอยู่วะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นน้องสาวเฮ้ยเฮ้ยแอคแป๊บโยนทิ้งใจเย็นสิ ให้กินฟรีไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ครับต้องจ่ายตังค์ก่อนนะเฮ้ยหนีแล้ว เฮ้ยโหตังค์ก็ไม่จ่ายมันจะเสือกกินฟรีโอ้ยแย่งจริง เฮ้ยมาจ่ายตังค์ก่อนผมเป็นแก๊ปผมเหนื่อยนะ โอ้ย
Hey, it's dangerous outside.
แม่งเฮ้ยคุณจ่ายตังค์ก่อนคุณจะจ่ายตังค์ตอนไหนอะ
Listen to me.
คุณต้องจ่ายตังค์นะ ผมเสียตังค์ซื้อข้าวมาแล้วอะมาส่งให้คุณอะตกนรกปลอยเปรตดูสิโอ้โหเรียกชื่อกูเรียกมั่วดีกว่าอุ้ยโอ้ ส่งเดลิเวอรี่ฟรีแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่ากับเฟรนช์ฟราย โอ้ยเฟรนช์ฟรายโอ้ยฉันน่ะเติมสตาร์บัคกับอเมซอนไว้ให้พวกแกแล้วไงล่ะไปจับตัวมันซะใช่แล้วจับตัวมันซะ มันเอาของกินมาล่อเอ้ยแล้วเสียงเธอเป็นรอยอ่ะเฮ้ยขอโทษทีนะ อุ้ย ตายหาละ โอ้โห มากันในควักเลย โอเค เอ้ยเดี๋ยวฉันลงไปก่อนนะแล้วเธอตามมาเฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจุ๊บอ่ะ พูดอะไรอ่ะ โดดลงมาเลยเชื่อใจผม โอ้โหสูงซะด้วย โอ้โหสูงซะเหลือเกิน โอ้ฉันกลัวเหลือเกินลีออน เอ้ามึงรู้ชื่อกูได้ไงเนี่ย โดดมึงเลยอ่ะ Touch me bro กระโดดลงมา เฮ้ยลุงหลบไปอย่าทำแฟนสาวของผม เฮ้ยช่วย ไม่มีเจตนาล้อนะครับบอกไว้ก่อนผมไม่มีเจตนาล้อนะผมรักตัวละครนี้อยู่แล้วแอสซี่แต่ว่าผมไม่มีเจตนาล้อแค่ทำให้มันปั่นเฉยๆนะครับขออภัยด้วยถ้าเกิดไม่ถูกใจใครก็ยิงไงยิงทิ้ง เอ้ยโอ้โหมันงอกหัวออกมาด้วยแม่งเป็นปรสิตเลยแม่งเหมือนหนังปรสิตแล้วลูกเอาหัวมาปังทำไมล่ะสุดสวย โอ้โหมันอึดติดเตะเตะติดกำแพงลุง ลุงเล่นเกมเอาชีวิตรอดเยอะไหลดิคิก นี่ลุงเฮ้ยมีแทง เอาเฮ้ยชวก โชเวโชเด ตาย มามึงมาอะไรระเบิดฟันเนตหูแกเนต แกเนตแกเนตแกเนตโอ้โหเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินนี่ไง Rider Kick นี่ไงล่ะทียอดหน้า Rider Kick เอาไปกิน นี่ไงเรา เอาลูกอมไปกิน yeah get your candy bro ตูมอุ้ยโอ้โหเจ็บอะลุง Rider Kick แม่ตายก่อนนึกว่าจะโดน Rider Kick เลย โอ้โห มาแล้วเฮ้ยโอ้โหเรื่อยแล้วเฮ้ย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 นี่ไงมาดิแล้วกด skip แล้วด้วยไงลืมไม่ได้ดูในเรื่องแล้วก็ Rider Kick ลุงไปหนึ่งทีไม่ใช่ลุงนะเป็นป้า ยิงยิงแล้วมันมาสองตัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมีดมึงหรือกาวตาช้างเนี่ยโอ้โหเหนียวเหลือเกิน <laughs> มานี่ไงเรานี่ไงเราตายซะป้าตายหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งมาเลยมา นี่ไงป้านี่ไงเรา headshot headshot ป้าโดน Rider Kick แม่ทำเสียงได้แย่มากเลยวะ โดนนี่ไง เฮ้ยแทงมาอีกทีนึงจก ตายเสียง <laughs> เสียงแทงมีดอย่างแย่เลยนี่ไงอุ้ยโอ้โหได้ตัวหมุนแล้ว Rider Kick Rider Kick โดนยัดใส่ Converse เลยครับไปเตะหน้ามึงผมว่าลีออนแม่งใส่ Converse ด้วยแล้วจริงๆลีออนแม่ง AKA แม่งชื่อโยบอยทีเจเว้ย ผมเอาเลือดกันหิวเลือดหิวเลือด ขอบคุณครับเอาเลือดเอาเลือดชิง ขอบคุณครับ ยัดใส่ Converse ก็ไปเตะหน้ามึงทีสองตีแล้วกูก็เก๊กชาหนึ่ง โอ้โหเปิดมาแล้ววะ เฮ้ยกว่าจะจบโคตรเหนื่อยเลย เห็นคลิปสั้นอย่างนี้จริงๆเล่นมาหลายชั่วโมงนะบอกไว้ก่อนที่อัดมันนะที่ผมดูประมาณ7 ไป 3-4 ชั่วโมงเฮ้ย ปล่อยสาวสวยเดี๋ยวนี้อ่ะอุ้ย โอ้โหมันนิ่งเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห ปิว โอ้ยน้องสาว ไม่อยากลุกเลยอะตอนนี้ลีออนอยากนอนไปเลยอะ โอ้ไม่ โอ้ไม่โอ้โหมันงอหลีกเลยว่ะ แม่งทำเป็นดินน้ำมันเลยฮะ ฉันจะพาแกไปปั้นแป้งโด เราจะไปสวนสนุกและไปเล่นบ้านบอลที่โลตัสกันโอ้รีบหนีไม่เล่นไม่เล่นหนีแล้ว โหผมว่าแม่งตายห่าละ headshot headshot ตายรีบไปผมว่าแม่งเฮ้ยเจ้าเฮ้ยป้าของงี้นี่ป้าของมีคมนี่ไม่ดีนะครับ นี่เรายิงป้าทิ้งวิ่งเลยครับผมว่าวันนี้ อุ้ยระเบิด นี่ อุ้ยไมเคิลเบย์ตูมบุ้ม ไม่กันแล้วผมว่าแล้วไมเคิลเบย์ต้องเรียกแล้วไมเคิลเบย์ชอบแบบนี้ ไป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  เฮ้ยชิบ โอเคเฮ้ยอุ้ยแอดลี่โดนต่อยจี้สุด เฮ้ยวิ่งเร็วแอดลี่เราปลอดภัยแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เอาโหตีนติดอีกพี่ชาย ตายห่าแล้วมันมาแล้วครับผมเฮ้ยช่วยมาดิโป้งโอ้โหนัดเดียวทำไมในเกมเล่นจริงแม่งไม่เห็นยิงนัดเดียวเลยวะยิงหัวเอ้ย ตายห่าแล้ว มึงฉันได้แล้วเรียบร้อยเอ้ยโอ้โหถล่มครับผมวิ่งแล้วนี่คลิกกระตก ไม่รู้อะเอะอะพูดอะไรได้คลิกอย่างเดียวเป็นไรไหมน้องสาว โอ้ยไม่ปั้นแป้งโดเป็นเพื่อนแล้วงอนไปดีกว่า อะไรวะ นี่กูแค่ไม่ปั้นแป้งโดเป็นเพื่อนนี่มันเอาถึงตายเลยวะโหดร้ายจัดเลย แม่งเอ้ย เฮ้ย โอ้โหกูโดนตีอีกแล้วปิวมา3 รอบแล้วนะเจอมึงเนี่ยแม่งหมดมาดพระเอกแล้ว แกสินะที่ปฏิเสธการปั้นแป้งโดของฉันอุ๊ย อุ๊ยใครเลยใครเกาหลังอร่อย ทำอร่อย ตายหาแล้วกู
Cease your pointless struggle,
บอกให้ปั้นแป้งโดเล่นบ้านบอลก็บอกแล้วแถวนั้นมีตู้เกมข้าวมันไก่ก็มีฟาสต์ฟู้ดก็เยอะ
bending your body to the will of our
ทำไมเจ้าไม่สนใจ
You're submission.
แต่ ไม่อยากไปไม่มีเงินน่ะ
You know that. Oh, Almighty,
ที่มีแฟนนะ มีแอดลี่เป็นแฟนน่ะแกมีความสุขมากสินะ
grant me the strength to crush your enemies.
ฉันน่ะเป็นเพื่อนแกมานานแต่แกดันให้ความสนใจสาวที่อยู่มา3 เดือนเงียบไปเถอะนะแต่เธอน่ะ นิสัยดีนะเธอออกไปก่อน แล้วได้คลิก แปงแปงโปงโปงตูมโอ้ my god มา แม่งมึงยิงระเบิดมันตุ้มอยู่แล้วมึงไม่ต้องพากก็ได้ กูบอกมึงแล้วกูอยู่มากับมึงกี่ปีแล้วฮะกูอยู่ตอนแรกกูบอก3 เดือนโกหกกูอยู่กับมึงมาตั้ง 5-6 เดือนเวน บอกแล้วอย่าติดผู้หญิง โอ๊ยโอ้ โหแม่งโอ้ท่านผู้ชม แม่งเอ้ยพาปั้นแป้งโดมันดูยากนะนี่ไงมึงนี่ไงแป้งโดเหรอมึงเอา9 มมโดไปก่อนกระโดดหลบไปดิจิตอล ตีลังกา ยิงเอาล้มเรียบร้อยโดน มาคุยหน่อยแป้งโดเหรอมึงแม่งปั้นแป้งโดกูชอบกินส้มตำมันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยผมกลายร่างแล้วท่านผู้ชม หน่อยโอ้ฉันบอกให้แกมาเล่นแป้งโดกับฉัน ไม่เล่น กูโตขนาดนี้แล้วมึงยังให้กูเล่นแป้งโดอีกกูเล่นไม่เป็นนี่แหละแทง สมัยก่อนกูเล่นแต่ดีดลูกแก้วไอเวนอุ้ยฉันบอกให้แกปั้นแป้งโดฉันจะสอนแกปั้นเบอร์เกอร์ยังไงล่ะแกเคยดูคลิปไหม YouTube อ่ะ อะไรคือ YouTube ไม่รู้จักก็นี่อะไรยิงล้ม โอ้โห กูอยู่กับมึงมาตั้งนาน มึงพอมึงได้เมียแล้วมึงลืมกู โอ้ยลูกตาหลุดเลย เอ้ยลีออนโอ้โหเสียงเธอดูไม่หวานนะ ไม่หวานเท่าตอนแรกแล้วตอนนั้น คนภาคเจ็บคอนี่ละไรเดอะคิก เป็นหาอะไรกันไรเดอะคิกเนี่ยเฮ้ยรีบออกมาเร็ว มัน บ้านนี้กำลังถล่มแล้ว อุ้ยโอ้ยขอโทษนะเพื่อนแต่ว่า สาวสวยขนาดนี้นะ มันจะทิ้งได้ไงวะก็กูรักเขาอ่ะขอโทษได้ไหม เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากเฮ้ยกระโดดหลบไปดิเต้าหลบไปน้องสาว เฮ้ยคือไม่หลบแบบเท่ๆมึงเดินออกมาก็ได้ไม่ใช่เหรอเอ้ยโอ้โหช่วยตบไฟด้วยขอบคุณครับสุดหล่อเอ้ยขอบคุณครับสุดสวย โอ้ยเหนื่อย เราจะไปต่อกันไหม โอ้โหถ้าผู้ชมกดไลค์กด Subscribe จะมาทำอีกก็ได้ แต่กูว่าอย่าเลยดีกว่า เหนื่อยคนพากย์แล้วก็เหนื่อยคนเล่นด้วย ก็ต้องจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป เล่นเกมของผมนะครับเมื่อผมเล่น Resident Evil นั่นเองนะครับก็พูดตรงๆเลยคือจริงๆอะผมอัดไว้เยอะมากเว้ยผมอัดจนจบเกมอะแต่ว่าปัญหาคือคลิปอะมันความละเอียดไม่ดีครับแล้วภาพมันอะเป็นเฟรมตัดครับมันจะมีเฟรมตัดก็คือมันจะมีช่วงกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับผมก็พูดง่ายๆคือผมเอามาวัด part แล้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยครับมันแก้ไขอะไรไม่ได้เลยคือพูดง่ายๆคือมันเป็นที่คอมครับก็ ผมจะทำมีมมันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดอนาคตเนี่ยมันรุ่งเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยได้คอมใหม่มานะครับเดี๋ยวผมจะทำการเล่นแบบว่าตัดอัดกราฟิกเต็มให้นะครับเพราะว่าอัดคลิปช่วงนี้มันไม่ดีครับเพราะคอมไม่ดีนั่นเองก็ชอบหรือเปล่าครับถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ เอาภาคปั่นไปก่อนถ้าเกิดว่ามีอะไรหรือว่าผมมีแรงกลับมาเล่นผมจะมาเล่นในเรื่องให้นะครับเพราะว่าจริงๆก็อัดมาเกือบ 15-16 ชั่วโมงตอนนั้นนะครับเพื่อเล่นเกมนี้นั่นเองก็ตัดมาส่วนปั่นๆให้นะครับผมก็ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยทั้งพากย์เหนื่อยทั้งเล่นนะครับผมก็เจอกัน part หน้าครับผม see you อย่า